สวัสดีครับพบกับช่างธงรังสิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของกล้องครับ ตัวนี้เป็นกล้อง BUSHNELL นะครับ กล้อง BUSHNELL ยี่ห้อรุ่น Blackhorn นะครับ รุ่น Blackhorn ขาวดำนะ ตอนนี้ก็ถอดออกมาเป็นเลนตานะครับ เราจะถอดออกมาขัดเลนครับเพราะลูกค้าส่งมาบอกว่ามันมัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุดยึดเลนเลนตาครับก็ถอดออกมาอย่างเงี้ย เกลียวหมุนธรรมดา ทีนี้เป็นก็เป็นชุดซูมครับเป็น ejector นะครับ ตัวนี้ก็จะล็อกไว้ด้วย อือหือ ล็อกไว้ด้วยไขควงแฉก เอ ไม่เป็นอย่างนี้ล่ะ อืม แต่ต้องเขี่ยร่องก่อน ก็หยอดกาวไว้ อุ้ย ลูกผีเล่นหยอดกาวไว้อะ เหนียวเลย จิ้มไขควงไม่ลงเลย โหหยอดอีพ็อกซี่ไว้ครับ ออกมาแล้วโอเคเดี๋ยวลองหมุนออกมาดู แล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้แน่น คลี่ แน่นอยู่ เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้แหละหยอดเล่นหยอดกาวอีพ็อกซี่ไว้ อือหือกาวเป็นก้อนเลย อ้าวเออยังอยู่ไม่หาย ต้องเก็บดีๆน็อต นี่ แทนแทนออกมาแล้วครับชุดซูม นี่ อันนี้ก็ หมดแล้ว ข้างในก็จะมีแหนบอยู่หนึ่งตัวอยู่ข้างใน เนี่ยเห็นเห็นอยู่เป็นแหนบ แหนบเดี๋ยวเทออกมาดู นี่ครับแหนบอยู่ข้างใน อืม BUSHNELL เขาก็ ทำมาดีนะครับผมว่าผมก็เพิ่งถอดครั้งแรกนะ มันไม่ค่อย เขาตกล่องใส่แหนบมาอย่างดีเลยโอเค เดี๋ยวมาดู อันนี้ก็เป็นชุดเลนด้านหน้า Object เลนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขัดเลนกัน อือหือทีนี้ความยาก ก็อยู่ที่ ไอชุดนี้แหละครับ มันเป็นเลน เล็กๆที่เราจะต้องถอดอีกที อ้าว อะไรร่วง อ้าว อะไรร่วงมาเนี่ย
ก็ไปไม่ถึงจะถอยก็ถอยไม่ได้
โห ร่วงจากไหนวะเนี่ย
เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่เคย
งงครับ ช่างธงก็งงเหมือนกัน ร่วงจากไหนวะ
ให้และบอกตัวเองเสมอให้ความหวังตัวเอง
แสดงว่า
สักวันความ
เอ่อ นี่ไม่รู้นะ
ขึ้น
ร่วงจากไหนวะ
แค่อย่าไปท้ออย่าถอยจะเหนื่อย
งงเลย
ไหนก็ต้องดิ้นรนไป ถ้า
ร่วงจากข้างในกล้องมาครับ ไม่รู้ว่าน็อตอะไร
จะเหนื่อยแค่ไหน
มาถอดชุดซูม
ก็เพราะชีวิตของเราไม่สู้ก็
เปลี่ยนไขควงนะครับ ต้องไขควงเบอร์เล็กลง
ผ่านบทเรียนที่โหดร้าย ฉันเป็นกำลังใจ
โอเค เบอร์นี้ได้
เอ้เอ้โยอ่ะชีวิตคนเรา ถ้าไม่สู้ก็อดตายอย่ามัวแต่ท้ออย่ามัวแต่ถอยอย่ามัวแต่รอวาสนาจงลุกขึ้นมามาเดินหน้าตามความฝันแล้วสักวันฝันของเรามันจะเป็นจริงขึ้นมาอย่ามัวแต่คิดท้อถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำอย่ามัวแต่คิดหาคำอ้อนวอนให้ใครช่วยอย่ามัวแต่หวังพึ่งพาดวงชะตาวาสนาจงพึ่งพาตัวเอง
ใช้เครื่องมือ เขี่ยออกครับ
สู้มันต่อไปถึงแม้เราจะโดนด่าว่าไอ้ห่วยฉัน
ครับ
เหนื่อยเหลือเกิน ฉันท้อเหลือเกิน
เดี๋ยว
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเป็น
ออกอย่างดีว่า ตัวนี้ก็หมุนออกได้
แต่ฉันก็พยายามที่จะก้าวเดินมันต่อไปจนสิ้นลมหายใจ สุดท้าย
อื้อหือ ความยากอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง
ไหนก็ต้องดิ้นรนไป
ต้องหมุนด้านหน้านี้ออก
ยังมีลมหายใจ จะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทน
โอเคครับ ก็เห็นส่วนประกอบข้างในแล้วครับ เดี๋ยว ช่างธงก็จะขอใช้ เอ่อ เวลาสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ก็ไม่เคยถอดกล้องชุดนี้ครับ เป็นของ BUSHNELL ก็น่าจะใช้ วิธีหาวิธีเอาชุด เลนส์ข้างในนี้ออกมาเพื่อเอามาขัดครับ เพราะว่ามันมัน ขึ้นฝ้าครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ เดี๋ยวทำเสร็จก็จะประกอบแล้วก็ส่งคืนลูกค้าไปครับผมครับ